วันนี้ไม่มีเสียงนะครับ มีหลายขนาดนะครับ มอเตอร์บัสเลสนะครับ ของลูกค้าทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้วางขาย ต้องสั่งทำอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้บัสเลสบ่อกุ้งฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ปกติมัน 13.8 แอมป์นะครับ ระบบ 220 แต่นี่แปลงใหม่นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ใช้ไฟบ้านก็ได้นะครับ สองอย่างสองระบบ ก็ control ไม่มานะครับ ยังไม่ประกอบตู้ ก็เลยให้โชว์ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไดรอบต่ำนะครับ นี่ไดปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อน ตัวนี้เป็นขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับ นี่ test ให้ดูกับมือนะครับ หมุนกับมือ ไฟมันจะออกแบบไหน อันนี้ผมได้วัดโวลต์ให้ดูนะครับ ไดนาโมรอบต่ำและไดนาโมจีนนะครับ แตกต่างกันนะครับ ไดนาโมรอบต่ำหมุนกับมือไฟก็ออกอย่างที่เห็นนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ